สวัสดีครับทุกคน วันนี้ มา ส่งทีมงาน เจ๊ป๊อบกับผู้ใหญ่เมย์ เดินทาง กลับ บ้านครับผม ก็ เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผมเกี่ยวเสร็จแล้ว อีสานบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เตรียม นี่เอารถกระบะ ขึ้นเทรลเลอร์แล้วนะครับผมขึ้นเทรลเลอร์ เอ้าผู้ใหญ่สวัสดีครับ เป็นไงปีนี้สรุปแล้วได้กี่ไร่ นะ <laughs> พอได้อยู่นะ มาปีแรกครับผมปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ฮะ
กำลังกินข้าวกันอยู่อ่ะ
อ๋อเขาเลี้ยงอะไรกัน
ลาบเป็ด
อ๋อ โอ้โหทีมงานเลี้ยงกันเต็มที่เลยนะ โอ้ นี่เป็ดนี่มั้งเนี่ย
ลุงมาแล้ว
อ๋อ <laughs> นี่ครับผมทีมงาน โอ้คิดถึง คิดถึงคิดถึง โอ้เอาลุงสวัสดีครับ ลุงรวย ไหน โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีก่อนน้อย
โอ้
น้อยสวัสดีก่อน
นี่โอ้สวัสดีครับผม โอ้
นายอำเภออยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่กับสังนี่แหละ เออ
นายอำเภอสั่งแจ้งคนเกาหลีลูกว่าบอกว่า คุณแม่ซื้อ
โอ้
เดี๋ยวผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ลากันแล้วบ่ โอ้เจ๊ป๊อบหน้าแดงเลยสงสัยจะไหล
วันนี้จัดไปสองลัง
สองลัง โอ้โห
เรื่องเลย
เออ
ค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
นี่ก็โทรมาหาแม่เด้อ
ได้ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมหนูอ่ะ
ปีหน้าสงสัยต้องออกมาอีกคันหนึ่งแล้วแหละ
ปีหน้าลงมาอีกสามเลย
ต้องมาสามคันเลย
แต่หนูว่าเป็นคนแบบ
ไม่เป็นไร เราคุยกัน
เออ
ตรงไปตรงมา
ไม่รู้
เอา จะออกงานแล้ว ฮะ ปั๊มเหรอปั๊มเครื่องยนต์เหรอ ต้องเช็คปั๊มเนาะ เออ เอาวิชาญ สงสัยเป็นกับปั๊มหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวไปเช็คปั๊มใหม่เนาะผู้ใหญ่ อ๋อครับ อ๋อ เอา พร้อมแล้วผม ออกเดินทางไปขึ้นโรเบตครับ ทีมงานอะไรเจริญครับผมนี่ครับ เอา เทรลเลอร์ขึ้นกระบะแล้วก็โรเบต จาก STK 189 Transport นะครับ อันนี้ก็ บริการ ขนย้ายครับผมรถเครื่องจักร ต่างๆนะครับผม ทั่วไทยนะตัวนี้ นี่ ทีมงานนี่ก็มา จัดส่ง เรียกว่า ส่งกันในวันสุดท้ายเลยครับผมนี่ โอ้ ทีมงานนี่ <laughs> แม่ ตื่นเต้นจังเลยนะ เจ๊ป๊อปหน้าแดงเลยครับผมบอกว่าหมดเบียร์ไป2 ลัง <laughs> เลี้ยงส่งนะเลี้ยงส่ง เอาใจเย็นเจ๊ใจเย็นเบาๆ ใจเย็นใจเย็น อ้าวพอ ขึ้นสองคันได้ครับผม เอาเจ้าช้างขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมต่อมาก็จะเป็นเจ้าวิชาญ คันที่สองครับ วิชาญก็จะเล็กกว่าเจ้าช้างครับผมช่วงล่างเขาก็เป็นไฮดาร์ M50 ขับโดยพี่ก้อน ไอ้นมชัยนาท สันบุรีฮะทีมงานนี้ ช่วงล่างก็42ข้อครับผม อ๋อ พอดีหรือเปล่ามาลุ้นกันครับผม เรียบร้อย ยกกระไดขึ้นแล้วฮะ พอดีหรือเปล่า อ๋อ โอ้โห เป๊ะเลยฮะ
พอดี ไอ้พอดีคานหนึ่งเที่ยว
<laughs>
ใช้เครื่องไง
พอดีเลยนะ
ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่เจอกันใหม่
ครับ ฮะ สุดฮะ สุดแล้ว
โอ้โห
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
พอดีเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะจริงเลยนะ
เอาเจ๊
ดีค่ะ
เป็นไงสรุปแล้วงานนี้ได้กี่ไร่
1,166 ไร่สองคัน คันป๊อปได้714
1,166ไร่
ไร่
แล้วเป็นไงถือว่า
โอเค
เกินคาดเนาะ อ๋อทีนี้ก็ไปต่อนะ
ไปต่อลพบุรี
ไปอยู่ที่ลพบุรีเนาะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมก็อาจจะตามไป
ได้เลยยินดีมาก
ไม่กี่โลแล้วมั้งเนาะ
จากนี้ไป กี่โลนะ
ประมาณกี่กิโลอ่ะ
จากชัยนาทมานี่ 400
300 ไม่จากบุรีรัมย์ไปลพบุรีเนี่ย
กิโลต้องถามโชเฟอร์
300กว่ากิโลโอ้ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกล ไปได้ไปได้ไปได้
<laughs> ไปได้เดี๋ยวตามไปนะผมโดยมีเวลานะครับ นะ เอาใครมีงานเรียกใช้เบอร์โทรอะไร เอา รถกงรถเกี่ยวรถ
ใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อค่ะเนี่ยเกี่ยวสุรำใช้ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
เลอ โอ้
ยันรุ่นลูก ใช้มา
ทีมงานนี้มีรถกี่คันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ฮะ
6 คัน
5 6
5 6
5ใช่ไหม อ๋อ ก็ขนย้ายเครื่องจักรทุกอย่างเลยไหม รถกงรถขุดรถเกี่ยวนะครับ สำนักงานอยู่ที่ไหน สำนักงานใหญ่ โคราชครับผมนะ รถเกี่ยวใครอยู่อีสานจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็เรียกใช้ได้ครับผม นะไม่ต้องย้ายลงมาไกลนะครับ เจ๊ป๊อบบอกว่าเหนื่อยมาไอ้ที่เหนื่อยมาหลายวันก็เห็นยอดไร่มันได้มันเราก็หายเหนื่อยนะ หายเหนื่อยนะครับผมก็ ต้องสู้กันไปเนาะชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
สีมือ นี่คนละสีแล้วนี่
โอ้โหนี่ครับคนละสีจริงๆ
คนละสี <laughs> คนละสีแล้ว
<laughs> ก็ฤดูการเกี่ยวจะมีเวลาพักช่วงไหน
ก็ กลับไปบ้านก็เกี่ยวถั่วต่อ
เกี่ยวทัวร์
ใช่
อ๋อก็คือแทบจะไม่ได้พักเลยเนาะ
ไม่ได้หยุด
โอ้โหจะเอาเงินไว้ไหนหมดเนี่ยเจ๊ เอ้าปีหน้าหวังว่าจะได้เจ้าช้างคันใหม่มาอีกคันหนึ่ง <laughs> จะได้มาอีกเป็น3 คันทีนี้ก็ขึ้นเทรลเลอร์มานะครับเป็น3 คันครับ นะ นี่ ก็สู้ไปด้วยกันนะครับผม เรียกว่า นะชีวิตอยู่กับ ทุ่งกระทะนะครับผมชีวิตรถเกี่ยวนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องสบายนะครับ
สีสองคันเลยเนี่ย
FC 2 คันเลยนะอ๋อ ก็มาบุรีรัมย์ก็ เราก็ดูแลเต็มที่นะครับผมถ้าผมไปอยู่ชัยนาทบ้างก็ต้องดูแลผมไม่เต็มที่นะ
ได้ได้ดูแลเต็มที่เลยดูแลเต็มที่เลย
<laughs>
เพื่อนกันดูแล
นี่ครับ นี่ เจ๊ป๊อบสารบุรีนะครับ เอาอำลากันเป็นครั้งสุดท้ายครับผมปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยเจอกันนะครับ เอา1 บรรยน อย่านะอาจจะระบีบ่อยกัน <laughs> ไปหน้างานใหม่ครับผมลพบุรี สถานีต่อไปนะครับ นะ STK 789 Transport นะครับเป็นหัวลากขนส่ง ทั่วประเทศไทยครับผม Hino Victor Series 500นะครับผม ขนส่ง รับประกันตลอดทุกเส้นทางเกิดอุบัติเหตุ ตกเขาพลิกคว่ำอะไรต่างๆนี่ประกันรับผิดชอบนะครับผม
กลับแล้วครับ
รถ
ครับ
โลเบตรอบคันครับผม
แล้วก็ตามไปตามไปนะเสียอย่าลืมไปดูให้ผมนะ
เอาพรไปดูด้วยนะ
รอบคันนี่มีกล้องติดตามครับผมตรวจเช็คทุก เส้นทางนะครับ ก็เจ้าของ รถ ก็สบายใจครับผมทีมงานขนย้ายนะครับ เอา สนใจติดต่องาน 0627895111 ครับ ไปแล้วครับผม ฝากกันด้วยครับผมช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ โอเคโอเค หนึ่งนั่งหลังเหรอ ดีๆนะ ดู ให้เรียบร้อย
ไป ตามไปนะเสีย
ตามครับผม โอ้
พรเกลีพรเกลี
พรนะเดี๋ยวไปดูพรก่อน เดี๋ยวจะออก มา วิ่งร่วมกับทีมงาน ผู้ใหญ่เมเจป๊อปครับผม แม่ ออกมาก็ จะพาผมล่องไปนู่นแหละ ภาคกลางนะครับผมเดี๋ยวไปหาดูรถเกี่ยวก่อน
แต่ไม่ดัง
<laughs> ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม เอาได้พันก็ได้ก็โอเค ถือว่ามาปีแรกครับผมปีหน้าก็ นะครับสัก1,500 ไร่นะเอาบายบายครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ